간식 시간이다.
너도 좀 먹을래?
그거 없어.
<laughs> 잘 먹을게. 크게 불태워보자. 배고파, 빨리 해보자고. Time to unleash the dragon! Real power의 맛은 바로 이거다. 디저트도 먹어. I'm working up an appetite. 밖에는 거북이, 안에는 dragon. 이기는 건 디저트만큼 달콤한 거야. 꼭 거의. Welcome to Brawlhalla.
โอเคนะครับคลิปในวันนี้เนาะก็จะเกี่ยวกับ อ่า patch ใหม่ใช่ไหมคุณเจมส์
อือหือ
ก็จะมีสิ่งใหม่ๆมากมายนะครับผมมากมากมายจริงๆก็มีแค่ประมาณสองอย่างหลักๆแหละอืมนะครับก็จะมีอะไรก็เตรียมมาดูกันครับผมก็ก่อนที่ไปดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเรา อีกด้วยครับส่วน Discord สามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปและหรือที่บ้านในช่องก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคครับไปดูเนื้อหาวันนี้กันเลยดีกว่าครับโอเคนะครับก็มาดูที่หน้าร้านค้ากันเลยก่อนเลยนะครับก็ความจริงเราก็ลืมพูดไปตั้งแต่ตอนเปิดแล้วแหละว่ามีตัวใหม่ใช่ไหมแต่ก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละ
อือหือ
นั่นก็คือเต่านินจาเอาเอาไม่ใช่อ่ะ
เต่าขนอง
เต่าขนองกองยานะ นั่นก็คือในส่วนของอามูอามูจิอ่ะ อามูกิ
อิอิมุกิ Imugi
Imugi อ่ะอันนี้เจ้าหนู Imugi อ่ะเนี่ย
อืม แน่นอน
อ๋อนะก็เป็นเต่านะเรียกพ่อครัวได้ไหมเขาได้เป็นพ่อครัวนะ
ก็น่าจะถ้าดูจาก ตอนเปิด
จริงเขาได้เป็นพ่อครัวนะครับแล้วดาบใหญ่ก็เป็นเหมือนอีโต้ไงเออนะครับก็เป็นตัวที่ น่าสนใจมากตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะ
<laughs>
เรื่อง stat ก็ส่วนหนึ่งแล้วอาวุธก็ส่วนหนึ่งนี่คืออาวุธที่ผมล้อแต่ patch แรกๆที่ดาบใหญ่เข้ามาเลยเพราะว่าถ้ามึงคู่กันจริงอะนรกอยู่นะครับในที่สุดมันก็มาแล้วนะ ก็เดี๋ยวซื้อกันไปก่อนเลย
แล้วได้สแตทอย่างนี้
อะไรนะครับคุณเจมส์
แล้วได้ stat อย่างนี้นี่เป็นไง
ปีศาจ <laughs> ถ้าเปลี่ยนเป็นเร็วก็น่าจะเก่งกว่านี้นะเอาจริงๆโอเคครับนั้นมาดู
อืม
skin ก่อนเลยมีสาม skin นะซึ่งถือว่าเป็น skin ที่ ดูเด่นชัดดีนะเพราะเพราะกระดองมันเปลี่ยนไง
อืม
เออมาเริ่มจาก skin แรกนะครับมาจาก
อืม
Overlord ครับผม skin นี้เอาไม่ใช่เหรอ
นะครับพี่
เอส โอ เอส โอ Shell Imugi นะครับผมก็จะเป็นเต่าร่างมาโครงกระดูกมันเหมือนตัวใน Overlord ไงไม่ขึ้นรูปแล้วกันนะใครเคยดูก็นึกนึกออกไป ครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นชิปซิงเกอร์นะครับเอ่อ Imugi
ซิงเกอร์
อะไรฮะ
อืม ป่าป่าป่า
อ๋อครับเขาเขาเป็นนักจมเรือไงใช่ไหมเออ
พูดต่อเลย อืมใช่
ถือว่ามันตัวน่ากลัวอันตราย ตอนตอนกินทีแรกก็ยังกินข้าวเหมือนกันเลย นะครับ ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่
อืม
epic เนาะถ้าถ้าเรื่องมันเลยไม่เปลี่ยนใช่ไหมคุณเจมส์
แต่
ก็อาจจะมีความตลกอยู่แปลกๆนะแบบมันเริ่มมากินข้าวหมดเลยนะครับทุกตัว แต่ว่าสุดท้ายก็เท่อยู่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นส่วนมาชา Imugi นะก็จะเป็นบับเบิ้ลบี
อืม
สีมันได้อยู่ แต่กระดองมันดูแปลกนะแบบมันดูไม่ตรงอ่ะ
อืม
มันมันเอียงนิดนึงอ่ะถ้าเกิดเทียบกับ
ไหน
skin อื่น นะ
อืม
ก็ประมาณนี้เลยสำหรับ Imugi เดี๋ยวเราไปรีวิวต่อนะ มาดูต่อที่อันต่อไปกันก่อนเลยดีกว่า นั่นคือส่วนของว้าว Imugi ว้าว หน้าตามันเหมือนมีมอะไรสักมีมหนึ่งเลย มีไหมคุณเจมส์
อืม แต่มันมีแหละแต่นึกไม่ออกเหมือนกันจำไม่ได้มันนานอยู่
นะ อืมมันมันเหมือนมันมีอ่ะเพราะส่วนใหญ่มีหน้าเวอร์ๆก็เยอะนะเอาจริง
อืม
ๆโอเคครับผมนั่นก็ประมาณนั้นแล้วกันนะสำหรับ emote ก็ ไม่ขยับก็คุ้มราคาละ อิมแพคตัดใจ ต่อไป
นอน
ครับผมต่อไปเป็น sidekick นะผมคือ Malefic Gift เนาะอันนี้ก็ ดูเหมือนว่าของที่มันเป็นในอะไรนะ ในที่มันเป็นแบบเขาเรียกเรียกว่าอะไรดีวะไอ Twitch reward อะที่เรานั่งดูอะเออแล้วก็เขาน่าจะทยอยเอามาขายเนาะอืม
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะซึ่งก็เท่ใครชอบก็ซื้อได้อืมนะครับ อันต่อไปนี่มันกันเล็บ อันนี้อันนี้ไม่ควรมาตอนรอบนี้นะ ตอนรอบ holiday นะ
อ๋อเออใช่
นะครับผมเป็น clam shell clamshell grab นะก็จะเป็นสนับมือนะที่เป็นมีเปลือกหอยแล้วนี่เหมือนอยู่ชายหาดแหละ ไม่รู้ทำไมไม่มาตอนรอบ Heatwave เข้าเลยนะครับ
อืม
ต่อไปครับอันนี้มีราคาหน่อยนะก็คือแมมมอสไรนะครับผม ก็ขี่แมมมอสค่อนข้างตลกใช้ได้เลย เอาตัวใหญ่ๆไปขี่แล้วเอาซอไปขี่น่าจะเท่น่าดูนะครับ
อืม จัดเลย
จัดเลยนะแพงอยู่นะ อันต่อไปครับ
อืม
ก็คือเกตป๊อปนะครับเป็นไอติมที่ยิ่งใหญ่แล้วผมก็คือ skin ดาบใหญ่แล้วแหละไม่มีอะไรละนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับร้านค้าก็มีแค่นี้แหละแต่ว่าพูดให้ยาวหน่อย
อืม
โอเคครับนั้นไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเนาะก็ตอนที่เราจะเลือกตัวนั้นเขาจะนั่งผัดข้าวของเขาด้วยตะเกียบนะครับผม
อืม
ก่อนที่เขาจะกินมันทั้งหมดแล้วก็กระโดดขึ้นมาหมุนติ้วแล้วใช้ดาบพาดบ่านั่นเองนะก็ถือว่าเป็นการเลือกตัวที่ค่อนข้างเท่เลยใช่ไหมครับคุณเจมส์อะไรตอนนี้
เออ อืม
นะครับก็ไปดูต่อครับในเกมกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นอย่างไรโอเคนะครับก็มาสู่ในเกมละตัวเนี้ยเนี่ยหรือน้อง Imugi เรียกว่าน้องได้ไหมวะคุณ Imugi เนี่ยเขาเป็นเต่าขนองนะครับอันนี้ไม่สำคัญนี่เนาะเอออาวุธของเขาเนี่ยจะเป็นส่วนของดาบใหญ่นะครับแล้วก็ขวาน ซึ่งแค่แค่สองอันนี้ก็สะเทือนวงการแหละ นะเพราะว่าเก่งทั้งคู่เลยครับสำหรับอาวุธนะส่วน stat นะเขาจะเป็นดังนี้เลยนะครับก็คือพลังโจมตีแปดความเร็วการโจมตีสาม อ่าพลังป้องกันแปดแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่สามนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างถึกแล้วก็รุนแรงมากสำหรับตัวนี้นะ
อืม
นี่อาอาจจะเห็นว่ามันดูไม่ไม่แรงนะเพราะว่าเกาะเราต้องแปดนะ นะอืม
แน่นอน
งั้นเรามาดูที่ท่าของดาบใหญ่กันก่อนดีกว่า นะก็ท่าแรกคือการหมุนติ้วนะ ซึ่งโดนเนี่ยน่าจะเหมือนมาโกะป่ะอันนี้ feel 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 เหมือนนะ
น่าจะอืมใช่ใช่
น่าจะทำ reversal ได้นะผมว่า
แต่นี้อาจจะดีกว่ามาโกะหน่อยปะลองลองแบบลองขึ้นไปโดดในนี้ดูเอา
มันจะโยนลงไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ป่ะ
อุ้ยช้าไป
สมมุติเราหันหน้าไปขวามันจะโยนไปซ้ายนะท่านี้
อืม
ซึ่งเอาจริงๆก็ ท่าค่อนข้างดีนะ hitbox น่าจะใหญ่กว่าด้วยดูท่าละ
อืม ก็น่าจะใหญ่อยู่
ก็ถือว่าเป็นท่าที่น่าสนใจเลยครับก็ไว้ต่อ combo ได้นะ แต่ยังคิด combo ไม่ออกนะเพราะยังไม่เคยเล่นเลยนะ
อืม
<laughs> แปลกๆนะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคครับท่าต่อไปแล้วเป็นท่าด้านข้างเอ้ยเฮ้ยท่าด้านข้างค่อนข้างเท่เลยไออันนี้ตัวตัวอันนี้เหรอครับเนี่ย
อืม
epic crossover เหรอเนี่ย <laughs> แล้วผมก็จะเป็นการไปหลบหลัง
แน่นอน
<laughs> เรียกว่าอะไรหลบหลังกระทะเหรอ
มันก็กระทะแหละ
อืมนะแล้วก็คาบดาบไปเป็นแปลงร่างเป็นมังกรคาบดาบซึ่งโหท่ามันเท่มากเลย ซึ่งถ้าโดนเนี่ยมันจะมีความพิเศษไหมอย่าอย่า อ่าไม่มีครับแค่กระเด็น ซึ่งยังหาข้อดีของท่านี้ไม่ค่อยได้ คือมันเท่
ไกลมั้ง
มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นด้วยนะประเด็น
มันก็มันก็ ไม่ไกลมั้งมัน
มันกลางๆ
ก็ได้
โอเคครับแล้วก็ไปถึงท่าสุดท้ายของบนพื้นละ ก็จะเป็นการหมุนรอบนะเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาเหล้าเหรอเตาเตาปิกนิกแล้วกันเอาเตาปิกนิกออกมา
อืม
แล้วก็หมุนติ้วนะครับซึ่งถ้าโดนศัตรูเนี่ยจะเป็นการหมุนใส่ศัตรูแล้วก็แทงหนึ่งทีนะซึ่งท่านี้น่าจะเป็นท่าที่เก่งที่สุดของอันนี้แหละ
อืมตู้อะ
ค่อนข้างดีเลยอ่ะเนี่ย
อืม
นะครับส่วนท่านี้ ทิ้งไปเถอะครับเท่อย่างเดียว นะครับก็ประมาณนี้สำหรับดาบใหญ่เนาะก็ไปดูต่อที่อย่างต่อไปกันดีกว่าครับโอเคครับมาสู่อย่างต่อไปก็คือขวานท่าบนนะครับก็จะเป็นการ มังกรตัวเดิมนั่นแหละครับ <laughs> แต่ว่าจะเป็นในส่วนของ อ่าเขาเรียกอะไรนะการหมุนขึ้นข้างบนนะซึ่ง มันจะตีแค่ครั้งเดียวนะ
โดนปะ
นิ่มๆเลยอ่ะ ซึ่งผมว่าใช้ค่อนข้างง่ายนะเนี่ยมันต่อง่ายมากเลย เนี่ยแค่นี้
โอ้
มันเกือบพูเลยนะ
มันจะหลบไม่ได้นะลองใหม่ เออนี่นี่ขนาดกดย้ำเสร็จย้ำเสร็จแล้วนะ
ถือว่าเป็นท่าหนึ่งที่รุนแรงและรวดเร็วนะ อีกอย่างหนึ่งคือบอกไว้เขาเป็นครึ่งครึ่งเต่าครึ่งมังกรนะ <laughs> อันนี้คือเขาแปลงร่างเป็นมังกรนะ
อืม
ถึงแม้มันจะดูไม่เหมือนก็เถอะ ตัวเป็นมังกรไงไปอยู่หลังกระทะ
อุ้ย
นะครับโอเคครับต่อไปคือท่าด้านข้างเนาะ เฮ้ยท่ามันดูน่าสนใจมากครับ ก็จะเป็นการปักขวานลงพื้นนะแล้วก็พ่นไฟนะครับ ซึ่งอ่ะคุณเจใช้ใส่ผมมันก็ได้ละ ก็จะถ้าสมมติโดนฮิตแรกแล้วมันจะพ่นฮิตสองใส่ซึ่งมันก็ดูไม่มีอะไรนะเอาจริงๆเฮ้ยมันชาร์จต่อได้ด้วยนะครับผมนี่คือสิ่งที่
อืม
ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าสมมุติคุณกระแทกโดนศัตรูแล้วแล้วอะไรนะ แล้วคุณไม่ปล่อยท่าสองไอ้ปล่อยจังหวะสองเลยเนี่ยเขาอาจจะหลบได้ใช่ไหมคุณเจมส์
แล้วก็เผื่อไว้แบบคนดออยู่กับที่
แต่เผื่อเผื่อเขาหลบก่อนได้ด้วยเช่นกัน
อืม
อ่าเดี๋ยวเราเราลองก่อน นี่แบบนี้ก็ได้นะ
เนี่ยแล้วก็
ซึ่ง ก็ต้องกะจังหวะท่านี้อืม
อืม
นะครับแล้วก็ท่าสุดท้ายแล้วนั่นคือการหมุนควงเตาปิกนิกแล้วโยนลงพื้น ซึ่งท่านี้นั่นดูดีนะมันเหมือนเป็นท่าดักท่านด้านข้างเลยนะ
เอมเบอร์
เฮ้ย
อุ้ย
ถ้าโดนนี่จะเด้งขึ้นมาด้วยนะครับเนี่ยเฮ้ยน่าสนใจแล้ว
โดนดึงขึ้นมา
มันดึงขึ้นมาแล้วกดทับนะซึ่งถ้าเกิดสมมุติเป็นขอบประมาณตรงเนี้ยมันจะดึงขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็เด้งออกทางนู้น
อืม
อ่าตรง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 นี้เลย
อืม
ซึ่งโอ้เป็นท่าตัวนี้ตัวนี้ผมว่าเก่งแน่นอน อาจจะเสียเรื่อง
อืม
stack นิดนึงนะเพราะว่า stack เขามันเขาเรียกว่าอะไรสุดโต่งเกินไป
แล้วประเด็นคือกว้างเลยนั่นเนี่ยเวลาระเบิดลงจากขอบ
ใช่ใช่ดูดูลองยืนสักตรงนี้นะ เกือบโดนนะเอาจริงๆ <laughs> โอ้ไม่เกือบแล้วล่ะ ก็อาจจะแค่ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตรงเนี้ยก็คุมได้เยอะอยู่
อืม
นะครับ
อ่ะ
อันนี้อาจจะดูปาไม่โดนนะครับเพราะว่าก็ปาไม่โดน
เอ้าไม่โดน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดปาไม่โดนเดี๋ยวจะบอกว่าท่ากากละ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับตัวนี้นะก็เป็นตัวที่มี
อืม
signature ที่ค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะนี้
อืม
<laughs> มัน บอกตรงครับท่านี้มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะมันช้าเลยแหละใช่ไหมคุณเจมส์
อืมแต่
แต่ว่าความจริงมันก็แอบไกลนิดนึงนิดจริงๆอ่ะมันมันมันไม่ได้ขนาดนั้น อาจจะมีแอนิเมชันที่มันแบบมันทำให้ดูไกลขึ้นนะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้แต่ขวานเนี่ยท่าบนในโกงจริง
มันดูเร็วดี
มันเร็วมากครับแบบ เร็วปื๊ดอะนะก็ประมาณนี้สำหรับ
ลองหลบดูไหมล่ะ
อ่าลองหลบ ไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน บอกตรงใครท่านี้ two combo อ่ะผมว่า
มีโอกาส
ก็ผิด
อ่ะ
เฮ้ยยังได้อยู่โอเคโอเค
เฮ้ยได้อยู่โอ้โห
นึกว่านึกว่าหรือว่ามันสูงไปไม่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 ยังไงก็หลบทันเมื่อกี้
ไม่สูงยังไงมันก็โดนอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ โอเคเราเราได้ตัดสินรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ถูนะตอนนี้กากแล้ว
แต่ดูตลอด
<laughs> ก็ประมาณนี้ตัวละครนี้ให้สักกี่คะแนนดิ เอาไปแปดเลย stat stat อาจจะไม่ได้ดีมากถ้า stat เดียวนี้ให้เก้าส่วนซิกนี่ค่อนข้างได้ทำคะแนนได้ดีก็เลยให้ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ชื่นชอบเล่นดาบใหญ่หรือขวานก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับว่าค่อนข้างเจ๋งนะครับก็ประมาณนี้ไปดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอเคครับมาอัปเดตต่อไปนะซึ่งอันนี้ยังไม่เข้ามาในตัวเต็มของเกมใช่ไหมคุณเจมส์
อืม ได้แล้ว
ก็สามารถ ใน experimental น่าจะมีแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า ปกติถ้าเกิดมันเอามาใส่ในนี้แล้วมันจะเอาไปใส่ Expert ก่อนใช่ไหมครับคุณเจมส์
อ่าฮะ
ครับนั่นก็คือในส่วนของ Bubble Bomb นะครับก็คือระเบิดฟองสบู่นะครับซึ่งทำได้แค่นั้นแหละครับ มันอาจจะต่อคอมโบได้ครับ
เอาไว้ช่วยเพื่อนไง
ใช่ใช่
ช่วยเพื่อนได้ด้วย
ในส่วนของ Bubble Bomb นี้นะฮะสามารถเล่นได้ด้วยวิธีเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ในห้องสร้างเองนะ เป็นเปิด test feature นะครับผมก็เคยสอนไปแล้วนะเมื่อนานมากแล้วนะ ก็แบบนั้นเลยนะครับ ไปที่ตั้งค่าแล้วก็ใส่ test feature นะครับ หรือจะเล่นใน Experimental ก็ได้จะได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกไม่นานก็เดี๋ยวก็มาแล้วนะครับสำหรับอันนี้ ความสามารถของมันนะครับ ก็คือสิ่งใดคนใดที่โดนนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมากลายเป็นฟอร์เบลนี้ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันไม่ต้องรอคนมาแปะเหมือนใน Bubble Tag ไม่งั้นอันนั้นแย่ไป นะครับ
อืม
ต้องถืออาวุธดูไหมว่ามันมีผลอะไรไหม
สักพักอาวุธหลุดหานะ
โอ้โหโกงไป อ่าน่าจะแค่หายไปเฉยๆแบบตอนกลับมาเดี๋ยวก็กลับมาอ่ะอ้าว
ไม่หลุดหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
มันปาทำไม่ได้ใช่ไหม เราเราลองเกิดรู้
มันมันอาจจะ พาซ้ำได้นะแต่มันเด้งกลับปะอ๋อไม่เด้งแต่จังหวะเมื่อกี้มันเด้งกลับเพราะว่ามัน <coughs> มันค่อนข้างใกล้อะครับ ซึ่งข้อดีของมันนี่มีประโยชน์ค่อนข้างหลากหลายนะ
ตีก็แตก
เอาช่วยเพื่อนก็ได้ในเล่นแบบแรงอะไรแบบนี้นะหรือจะเอาไป
อืม
ช่วยแบบเขาเรียกอะไรนะ อ่าต่อคอมโบก็ได้นะเดี๋ยวว่าขัดจังหวะก็ดีนะสำหรับอันนี้นะครับ ก็ ดูเป็นระเบิดที่ไม่เป็นระเบิดสักเท่าไหร่
อืม
อันนี้คือเขาช่วยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับระเบิดนี้แล้วกัน
โอ้ยโยนโยนทหารด้วย
มันจริงมันไม่ค่อยมีอะไรหรอก โอเคครับ ก็มาถึงอย่างสุดท้ายของคลิปในวันนี้แล้วนะ ก็เป็นสิ่งที่เราพูดเฉยๆแต่ไม่เคยเล่นให้ดูอีกเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับ นั่นคือ Board the Week นะครับ ก็ตามสูตรเขาก็มานั่งพูดให้ฟังนั่นแหละนะ ก็ของสัปดาห์ที่เราอัดอยู่นี้จะเป็นส่วนของ
อืม
Ghost Bowl นะครับ ก็ตอนลงไปก็ยังน่าจะยังอยู่อันนี้แหละ อืมนะ ก็เป็นการที่อะไรนะเขาเรียกว่าการหายตัวอย่างรวดเร็วใช่ไหมคุณเจมส์ เมื่อไม่ได้ใช้พลังในโหมดนี้นะ
อืม
ก็จะอยู่แบบเขาเรียกอะไรจะล่องหน มองหาศัตรูให้ดีเพราะศัตรูเขาเองก็มีความสามารถแบบเราเช่นกันนะ ถ้าอยู่ในสภาพล่องหนนานหรือว่าไม่ได้ หรือว่าใช้พลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรวมถึงดอสด้วยนะ ก็จะออกมานะ ออกมาจากการล่องหน ครับ ก็เขาเรียกว่าอะไร คือเอาสมาร์ทนี่ก็แบบอะไรนะ เอ่อ อืม นั่นแหละ ฝั่งข้าม <laughs> สักหาคำเรียกไม่ถูก
นั่นแหละ
เอ่อ โชว์เหนือใส่ฝั่งข้าม เออ ง่ายดิ นะครับ ในโหมดนี้จะมี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องมีสาม stroke นะ ก็คือมีสาม life ใครที่ เค โอ ได้สามให้ชีวิตก่อนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็เหมือนปกติแหละนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็ยืดยาวระดับหนึ่งแล้วก็บทร้านค้าก็ยาว
อืม
แล้วก็โอยพี่เต่ายาวเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะ เราจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราด้วยนะ กระดิ่งได้ด้วยก็ดีครับผม อ่ะรู้แล้ว มันไม่ใช่กระทะป่ะ มันมันคือไอ้ตัวที่อยู่ที่ไอ้เนี่ย เข็มขัดมันอะ
แล้วนะ
เห็นป่ะ
อ๋อเออ
เออ นะ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ถ้าสงสัยอะไรอยากรู้อะไรอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้ ถ้าคลิปเขาอ่านอยู่เสมอนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ